โอเค one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่เท่าไหร่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นค่ะ
พ่อมองว่าเซ็ตลงได้อีกนะครับ อยู่แถวแถวหนึ่งหนึ่งหกหกศูนย์เลยทีเดียวนะครับ ถ้าจะพักตามเวฟนะครับ ติดลบ หกจุดห้าห้า ครับ อยู่ที่ หนึ่งสองสามห้าจุดเจ็ดหก ก็ตลาดพักตัวครับ รับแรงขายหุ้นใหญ่กดดัน รอความชัดเจนการเมืองในประเทศ แล้วก็ท่าทีของเฟดด้วยนะครับ มูลค่าการซื้อขายครับ ไซด์เวย์ก็จะประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาท สามหมื่นสี่หมื่น ประมาณนี้นะครับ อินโฟเกสให้แนวรับแนวต้านของเซตไว้ที่ไหนสักที่หนึ่ง แนวรับ หนึ่งสองสามศูนย์ ครับ แนวต้าน หนึ่งสองห้าศูนย์ ครับ บทวิเคราะห์จาก โฟเกสครับ ตัวที่หนึ่ง ธานี
ราคา หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ บวก เจ็ดสตางค์
ธานีย่อลงมาต่ำสุดในห่วงนี้นะครับ หนึ่งบาทห้าสิบสี่ แล้วก็ดันตัวขึ้นไป ดันตัวขึ้นไปสูงสุดที่แนวต้านนะ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสี่ นะครับ แนวรับจะเป็น หนึ่งบาทหกสิบเอ็ด สตางค์ ถ้าเบรกหนึ่งบาทเจ็ดสิบสี่ ได้ก็ไปรอลุ้นที่ หนึ่งบาทแปดสิบสอง นะครับ จริงๆมัน แปดสิบแปด แต่พอมองว่าน่าจะไม่เกินนี้ครับ เพราะว่าเซ็ตยังไม่กลับไง เซ็ตเซ็ตพักตัวธานีก็ต้องพักด้วย ใหญ่เป็นยังไงตัวหุ้นตัวเล็กก็จะเป็นแบบนั้น time frame สิบห้า นาทีปิดสวยครับสำหรับธานีครับ มี banker เข้าตอนบ่ายสองสิบห้านาทีครับ
ธานี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
โอเค เปิดที่ หนึ่งบาทหกสิบห้า ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสี่ แล้วก็ปิดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ครับ ตอนนี้เบรกไปทุก อี เอ็ม เอ แล้วครับ โดยเฉพาะเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อย วันนี้นะ เบรก หนึ่งบาทหกสิบแปด ครับ ขึ้นไปยืนที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ด ครับ ต้องดูว่ามี volume เก็บไหมตอนนี้เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะครับ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบหกจุดเจ็ดสอง volume ซื้อเข้า ยี่สิบเอ็ด ล้าน ขายออก สิบเจ็ด ล้าน เอ ที ซี เจ็ดแสน ครับ
แนวรับ หนึ่งบาทหกสิบสี่สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทแปดสิบห้าสตางค์
จุดที่น่าสนใจก็คือเขาจะยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้นานไหม ถ้ายืนแล้วมี volume เก็บเนี้ยช่วงนี้นะครับ ก็เลยดูว่าธานีน่าสนใจ เขามี warrant หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตัวต่อไปเนาะ ตัวที่สองครับ บี ที เอส
บี ที เอส ราคา สามบาทห้าสิบสตางค์ บวก สิบสี่สตางค์
เราก็เห็นตั้งแต่เขา แปด บาท ตอนนี้หล่นลงมา สามบาทห้าสิบ นะครับ แนวรับจะเป็น สาม บาท time frame day เนี่ย แนวรับจะเป็นสามบาทสามสิบสี่ครับ ตอนนี้สามบาทห้าสิบนะ ก็ต้านจะเป็นสามบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ครับ ตอนนี้เพิ่งมี volume เข้าวันแรกนะ ที่เหลือนี่พักตัวยาวนะครับ ก็ ก็ดูว่าต้องไปดูงบเขาด้วยนะครับ ว่างบเขาโอเคไหม ถ้างบขาดทุนก็น่าจะพักได้อีกครับ เพราะว่าประวัติเขาเป็นเด้งขึ้นไปแล้วลงมา sideway พัก ก็เลยดู อยู่ในกรอบได้เท่านั้นนะครับสำหรับ บี ที เอส ห่วงนี้ แต่ว่า Time Frame สิบห้า ปิดสวยมี volume เก็บครับสำหรับ บี ที เอส
บี ที เอส เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
ก็คือเป็นหุ้นเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่ วง บี ที เอส นะ คนละอันนะครับ Time Frame Day ก็จะเป็น Sideway Down นะครับ ต้องไปดู volume เขาเก็บทั้ง Time Frame Week แล้วก็ Time Frame Day ครับ เปิดที่สามบาทสามสิบหกครับขึ้นไปสูงสุดที่สามบาทห้าสิบสอง แล้วก็ลงมาปิดที่สามบาทห้าสิบ ตอนนี้ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ของเขาจะเป็น สี่ บาท ต้องกลับขึ้นไปยืน สี่ บาทให้ได้ก่อนนะครับ อาร์ เอส ไอ ยังเป็นโซนล่างครับ สี่สิบเจ็ดจุดสองเก้า volume ซื้อเข้า หนึ่งร้อยสาม ล้าน ขายออก หกสิบเก้า ล้าน เอ ที ซี เจ็ดจุดหก ล้านครับ
แนวรับ สามบาทสามสิบหก สตางค์ แนวต้าน สามบาทหกสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์
ไปดู Time Frame Week จะเห็นว่ามี เอ็น วี ดี อาร์ หนึ่งพัน ล้านนะครับ นะครับ น่าสนใจ ถ้าเก็บต้องเก็บช่วงนี้ครับ สำหรับ บางทัน เอ้ย ไม่ใช่ บี ที เอส แหม ตัวต่อไป เจ ซี เค เอช
เจ ซี เค เอช ราคา สิบ สตางค์ บวก หนึ่ง สตางค์ค่ะ
เป็นหุ้นเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะ แนวรับจะเป็น แปด สตางค์ครับ ต้านจะเป็น สิบสอง สตางค์ครับ แต่ว่าตั้งข้อสังเกตตรงนี้ครับสำหรับ เจ ซี เค เอช ตอนนี้มี volume ทยอยเก็บนะ ใช่ป่ะลูกเห็นไหม เขียวๆ แท่งเขียวๆ เล็กๆครับ เขียวๆ เล็กๆ ทยอยทยอยสะสมเขาเรียกทยอยสะสมสำหรับ เจ ซี เค เอช ครับ ตอนนี้น่าจะเป็นหุ้นสายหลันต้องไปดู อ่านว่าเขาเป็นยังไง แต่ทรงแล้วเนี่ยลุ้นกลับตัวนะครับ ถ้าเบรกสิบสอง บาทต้านแรกกับ สิบหก บาทต้านถัดไป ก็ดูน่าสนใจครับสำหรับ เจ ซี เค เอช
เจ ซี เค เอช เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับโรงบาล ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
ก็สนใจ เปิดที่ เก้า สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ สิบเอ็ด สตางค์ ลงมาปิดที่ สิบ นะครับ ตอนนี้เขาจุดสำคัญก็คือตรงนี้ครับ เขาต้องยืนเหนือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ให้ได้ก่อนก็คือ สิบสาม สตางค์ ถ้าเบรก สิบสาม สตางค์ได้เนี่ย volume ไหลเข้าเลย สำหรับ เจ ซี เค เอช อาร์ เอส ไอ ห้าสิบห้าจุดหกเจ็ด volume ซื้อเข้า หนึ่งจุดหก ล้าน ขายออก หนึ่งแสน เอ ที ซี หนึ่งหมื่น ครับ
แนวรับ แปด สตางค์ แนวต้าน สิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบสี่ สตางค์ค่ะ
ไม่ซิ่งนะครับสำหรับ เจ ซี เค เอช Sideway down เลยพอพอดู time frame month กัน time frame month สวยอะทีนี้ ลงมาสุดปั๊บสี่สตางค์แล้วเด้งกลับสะสม นะครับ สำหรับสาย run นะ ตัวสุดท้ายครับ เชษ warrant หนึ่งครับ
เชษโอแลนหนึ่ง ราคา สามสิบสามสตางค์ บวกหนึ่งสตางค์
แล้ว สำหรับเชษ แนวรับจะเป็น ยี่สิบเก้า สตางค์ครับ ถ้าหลุดจบนะ ต้านจะเป็น สามสิบเจ็ด สตางค์ครับ ถ้าเบรกได้ก็ ถ้าเบรกได้ต้องไปดู time frame อีก แม่เสี่ยงเสี่ยงเหลือเกิน เสี่ยงตรงถอดไส้นี่แหละ สามสิบเจ็ด สตางค์ครับ อยู่ในกรอบนี้สำหรับเชษนะครับ ต้องไปดูหุ้นสามัญก็ด้วย time frame สิบห้า นาทีก็มีคนเก็บตรงเสีย สามสิบห้า สตางค์ แต่ว่าไม่เยอะนะครับ แล้วก็ปิดไม่สวยด้วยสำหรับ time frame สิบห้า นาที
เชษฐ์ วอร์แรนต์หนึ่ง เป็นหุ้นเกี่ยวกับการเงิน หมดอายุวันที่สี่ เดือนมิถุนายน ปีสองพันยี่สิบเจ็ด
มองว่าเขาเป็นแก๊งเดียวกันกับพวก อาร์ เอส พวก หุ้นอะไรของ ของเจ้าของ อาร์ เอส นะ มองว่าเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ ซูมเข้าไปฟืบ เปิดที่ สามสิบสาม สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ สามสิบห้า แล้วก็ลงมาปิดที่ สามสิบสาม เหมือนเดิม จุดที่น่าสนใจคือ Break อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ครับ ยี่สิบแปด สตางค์ ตอนนี้ยืนเหนือแล้วนะครับ ไปรอลุ้น Break อี เอ็ม เอ สองร้อย ครับ สี่สิบห้า สตางค์ ใส่ หกสิบสี่จุดหนึ่งสอง volume ซื้อเข้า สอง ล้าน ขายออก หนึ่ง ล้าน เอ ที ซี สองแสน ครับ
แนวรับ สามสิบ สตางค์ แนวต้าน สามสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ
พรุ่งนี้มีหุ้นเข้าใหม่หนึ่งตัวเป็นหุ้น warrant นะครับ ชื่ออะไรสักสักหุ้นหนึ่งเนี่ยรูปได้ดูไหม พ่อเห็นพ่อเห็นแวบๆนะครับ เห็นแวบๆเปิดทันไหมเนี่ย ไม่ได้เตรียมตัวไปด้วย เอาดีไหมเนี่ย <laughs> อ่า ซูมก็ดูสักหน่อย อี ซี เอฟ Warrant หกครับ แปด สตางค์ครับ โอเคหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวันพุธครับ สวัสดีครับ